คุณผู้ชมถามไปเมื่อวานนี้ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดปาร์ตี้แล้วก็เล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับที่รัฐบาลจะมีการผ่อนคลายมากขึ้นถามว่า ปีนี้จะเล่นน้ำและจัดปาร์ตี้หรือไม่คุณผู้ชมส่วนใหญ่ร้อยละสี่สิบห้าบอกว่าไม่เล่นไม่จัดปาร์ตี้กลัวโควิดนะฮะรองลงมาก็คือจะยังคงเล่นและจัดปาร์ตี้ แบบระวังโควิดนะครับ เป็น ตัวเลือกที่ ดูแล้วก็ ก็ก็ไม่ได้แบบกินขาดอะไรกันมากเนาะ
อืม
ก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
นะฮะ
นะครับ
ค่ะ
ก็มันก็มีคนทั้งอยากเล่นและคนไม่อยากเล่นเนี่ยผมเนี่ยไม่สงสงกรานต์หรือไม่สงผมไม่เคยเล่นน้ำอยู่แล้ว
อืม อ่า
เพราะสำหรับผมมันก็ไม่ไม่
อ๋อ
คืออาจจะไม่เล่น
matter
อืม
ไม่ปาร์ตี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเพราะกลัวโควิด
ไม่เกี่ยวเออ
แต่เพราะเพราะเพราะไม่อยากเล่นอยู่แล้ว
ก็ไม่อยากเล่นอาจจะไปเล่นกับลูกๆนิดนึง
ก็มีเหมือนกัน นะ ครับ
ให้เขาสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นพิธี
<laughs> พอเป็นพอเป็นประเพณี
แต่คือช่วงสงกรานต์มันก็จะเป็นช่วงที่แบบคนกลับบ้านต่างจังหวัด
อ่า
พิธีใช่
ที่ไปเจอยังไงมันก็ต้องมีการรวมกลุ่มกัน
อ่าใช่
ใช่
ครับใช่
อยู่ดีอะไรเงี้
นะฮะ
ครับ
ยเออ
แล้วผมคิดว่าเรื่องที่คุณควรจะต้องกังวลคือตัวเลขการเสียชีวิต
อืม
อ่าใช
ในช่วง
บนท้องถ
่
นั้นเรื่องของความปลอดภัยนะฮะการเดินทาง
นนนะ ครับ
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่ารัฐควรจะไปให้ความสนใจตรงนั้นเพราะว่าคนมันตายเยอะกว่าโควิดเยอะฮะ
อืมใช่ครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ค่ะ
มาถึงโพลในวันนี้นะครับคุณผู้ชมคิดว่าสภาควรทำอย่างไรหลังศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าต้องทำประชามติก่อนว่าประชาชนเนี่ยประสงค์จะให้มีการ แก้ไขหรือว่าเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่นะครับ คำตอบแรก เริ่มใหม่ต้องทำประชามติก่อนที่ผ่านมาก็เป็นโมฆะไปสองเดินหน้าลงมติวาระที่สามต่อไปเลยและสามยังงงๆอยู่เหมือนเราครับ
ชอบมากเลยชอบมากเลยข้อสามอะยังงงอยู่
<laughs> ยังงงๆอยู่ <laughs> ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมัน
ยังงงอยู่
คืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีผลยังไงต่อไป
ค่ะ
นะครับลองดูครับ
อืม
อ่ะพูดถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับมีความกังวลมาจากภาครัฐอยู่นะครับแม้ว่าจะมีมาตรการที่ผ่อนคลายออกมาให้สามารถที่จะเล่นน้ำได้นะครับ
ค่ะ
ทางพลเอกณัฐพงษ์นาควานิชนะครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าได้แลกเปลี่ยนข้อเท็จจริงกับเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดในช่วงสงกรานต์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ละหน่วยงานก็นำข้อมูลกลับไปแล้วก็หารือ กันเองในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้จะมีการนัดประชุมกันอีกครั้งเพื่อนำเข้าสู่ที่ประชุมเฉพาะกิจในวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็การกรองมาตรการก่อนที่จะให้ศบคชุดใหญ่เขาเคาะอีกทีหนึ่ง
นะฮะแก
วันที่สิบเก้า มีนาคม
ค่ะ
แกบอกว่าจุดยืนของเราเนี่ยคือต้องการผ่อนคลายเพื่อให้มีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจแต่ก็มีความห่วงใยในเรื่องของการแพร่ระบาดและจากการจัดชุมนุมวันนี้นะครับทุกฝ่ายมีการจัดประชุมทุกวันนี้นะฮะ
อืม
มีความห่วงใยนะครับเกี่ยวกับการสาดน้ำแม้จะเริ่มต้นด้วยการใส่หน้ากากแต่สุดท้ายก็ต้องถอดหน้ากาก
อืม
อืม
อีกทั้งยังมีความห่วงนะครับในการจัดกิจกรรมในพื้นที่แออัดเกรงว่าจะไม่ได้เว้นระยะห่างนะฮะ
อืม
ก็คิดว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างไรต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบเมื่อถามว่าจะพูดให้ชัดเจนได้เลยหรือไม่ว่าสงกรานต์ปีนี้ห้ามสาดน้ำ
ค่ะ
พลเอกณัฐพลก็ตอบว่ายังไม่สามารถพูดได้ เราพยายามทำให้ดีที่สุดนะฮะเพราะเราเห็นใจประชาชนที่อยากให้มีการผ่อนคลายเพื่อจะได้มีกิจกรรมสาดน้ำแต่เราต้องเป็นห่วงประชาชนอีกส่วนที่ห่วงเรื่องของการแพร่ระบาดด้วย
ค่ะเมื่อเมื่อ
นะฮะ
อืม
ถามย้ำว่าแสดงว่ายังมีโอกาสจัดกิจกรรมสาดน้ำได้ใช่หรือไม่นะคะพลเอกณัฐพงศ์ก็กล่าวว่าใช่อาจจะมีโอกาสแต่ทุกอย่างจะได้ข้อสรุปในที่ประชุมศบคชุดใหญ่ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ ยกตัวอย่างเช่นก็งดสาดน้ำในพื้นที่เสี่ยงได้หรือไม่เหมือนช่วงปีใหม่ที่ให้ฉลองในบางพื้นที่แต่เว้นพื้นที่ที่มีความแออัดหรือว่าให้จัดเป็นโซนที่สามารถควบคุมได้พร้อมกับดูในขั้นการปฏิบัติที่เราเป็นกังวลจะควบคุมได้หรือเปล่าเหมือนคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งก่อนหน้านี้ที่มีปัญหา
อืม
อืม
ที่การนำเสนอรูปแบบการจัดงานเนี่ยเป็นที่พอใจอย่างมากแต่พอไปถึงขั้นปฏิบัติแล้วก็มีองค์ประกอบเยอะสุดท้ายก็ไม่สามารถเดินรูปแบบที่นำเสนอมาได้
อ๋
อืม
อืม
อครับ
นะฮะกลัวไปหมดฮะ
คือก็เงากำลังนึกนึกภาพอยู่
ทีนี้ทีนี้ถามว่าการฉีดน้ำเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของการติดโควิดยังไงฮะคุณคุณเดีย
ค่ะ คือเดียวว่าความใกล้ชิดในการที่เหมือนแบบหายใจรดกันป่ะเดี๋ยวไม่แน่ใจแล้วว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเดี๋ยวไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเขามีเหมือนมีแป้งป่ะที่เขาจะเหมือนให้แป้งแล้วเอาเหมือนแบบสมัยก่อนมันจะมีเอาแป้งมาแปะ
อ่า อ่าฮะ เอามา
อ๋อ
หน้า
แปะ
เดี๋ยวนี้บางบาง
กันก็คือมันก็เป็น
เออ
ที่ก็ห้ามเล่นแล้วนะฮะ
มันก็เป็นการสัมผัสกันอะไร
อ่าอ่า
อ่า
อย่างเงี้ย
ฮะ
อะค่ะแล้วก็แต่เด็กคิดว่าถ้าเกิดใส่เฟซชิลด์แต่ไอ้คงเว้นระยะห่างเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าการที่มันเป็นแบบแออัดติดๆกันเนี่ยมันคือเขาเรียกอะไรมันคือกิมมิคของ
อืม อ่ะ
อืม
การเล่นสงกรานต์ไงไม่ว่าจะเป็นที่สีลมหรือถนนข้าวสาร
ใช่ นะฮะ
ครับ
อะไรพวกเนี้ย
ไม่ และและทำไมเขาคิดว่ามันจะระบาดได้ก็ในเมื่อทุกวันนี้ผับบาร์อะไรพวกคุณก็เปิดปกติ
ใช่
อืม
แล้วถูก
ใช
อืม
ไหมฮะ
่
ฮะ
ก็ยังไม่เห็นมีตัวเลขที่มันระบาดจากตรงนั้น
ค่ะ
มีแต่มีแต่ตัวเลขการระบาดที่มาจากการทำงานผิดพลาดของรัฐด้วยกันทั้งสิ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เหมือนดูถูกตัวเองหรือเปล่า
ครับ นะ
ว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีความสามารถในการควบควบคุมโควิดอย่างจริงจัง
อืม
อืม
และกลัวว่าเดี๋ยวมันก็จะแพร่ระบาด
อ่า
ไม่มีสามารถในการเข้าถึง
อืม
เอออะไรนะเขาเรียกนะข้อมูลว่ามีคนติดโควิดมากน้อยแค่ไหนดีกว่าคือไม่ได้
อ่ะ ใช่
อืม
เปิดโอกาสให้การตรวจมันมัน
ไม่ได้ ใช่
นะใช่
หลายอืมใช่
นะฮะ
อืม
ครับ
เออก็ก็ตัดสินใจเอาฮะอยากให้เล่นคุณก็เล่นไปมันจะมีติดกันบ้างก็ว่ากันไปสำหรับ
อ่า
อืมค่ะ
ผมนะ มันก็อาจจะต้องแลกด้วยเศรษฐกิจแต่คุณจะ
ครับ
อืม
เอาประเภทให้เล่นด้วยเอาเศรษฐกิจด้วยแล้วไม่เกิดโควิดเลยมัน impossible
อืม
ค่ะ
หรือคุณจะตัดสินใจว่าปิดไปเลยไม่ต้องสาดเหมือนปีที่แล้วเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
ก็จบ
ครับครับ
ถูกไหมก็ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งก็รับเสียงด่าไป
อืม
อ๋อครับ
ค่ะ
นะฮะ
หรืออีกแนวคิดหนึ่งที่บอกว่าต้องต้องตั้งตัวเลขขึ้นมาว่าจะยอมรับการติดเชื้อได้ในจำนวนเท่าไหร่ยังไง
โอ้ มันก็ยากเหมือนกันนะคะที่เราจะมานั่งแบบมาคำนวณว่าจะมีคนเออมันไม่มีทางรู้
<laughs> นะ แต่เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไงฮะ เป็นเรื่อง
นะฮะ
อืม
ยากครับศบคต้องพิจารณา
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
อืม
อ่ะพูดถึงเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยนะฮะโอ้เป็นคลิปที่ฮือฮาทั่วโลกแล้วครับคุณผู้ชมกรณีที่นายกรัฐมนตรี
ที่ทั่วโลกเขาด่ากันน่ะเหรอคะ
ฮะ
ครับ
ผมผมไม่เชื่อเลยนะ
ฮะ
จริงๆเสี่ยหนูเนี่ยควรจะยืนอยู่เฉยๆ
อ่า
ถ้ามีโอกาสไปปรามท่านนายกบ้างว่าอย่าทำอะไรถอยๆกักขะแบบนี้อีก
ครับ
อ๋อไม่กล้าปรามหรอก
แต่สุดท้ายก็มาปกป้อง
ปกป้องจริง
แล้วก็มาด่านักข่าวอีกอันนี้ผมคิดว่า
ปกป้องเขาจะแลกกระทรวงไง
เป็นความผิด
อ๋
อ๋อ
อาจารย์
แต่อันนี้แปลว่าทำไปเพื่อผลประโยชน์ตัวเองล้วนๆเลยนะฮะยิ่งน่าด่าหนักขึ้นไปอีก
ใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวว่าใครอยู่ข้างประยุทธ์มันก็อยากมีผลประโยชน์หมดแหละ
อยากมีผลประโยชน์
อืมอ่ะ
เออใช่
หมดใช่ไหมฮะ
เสี่ยหนูบอกอะไรกับนักข่าวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือ นายกก็บอกว่าเป็นเหมือนการหยอกล้อกันเสี่ยหนูก็มาบอกแบบนี้ครับผู้สื่อข่าวโหดร้ายเห็นอยู่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์หยอกแล้ว
มัน มันไม่ได้
ค่ะ
ก็ตอนที่ท่านหยอกก็ยังยิ้มอยู่อย่างนี้อีกหน่อยต้องระวังกันหมด
เดี๋ยวนะฮะ คุณอนุทินเคยเห็นไหมครับเวลาคนบ้าเขายิงใส่คนอื่นเนี่ย
อืม
ก็เห็นเขายิ้มเนี่ยมีเยอะแยะนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เจ้าหน้าที่รัฐที่แบบ ยิงเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนหกตุลามีภาพขี้บุหรี่ยิ้มยิงเข้าไป
อ่า
อ่
ก็มีอยู่
ค่ะ
า
ฮะ
ค่ะอืม
อ่าอ่า
นะครับ
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องของการหยอกล้อนะครับทั้งๆที่ตัวเองป้องกันตัวเองตัวเองใส่แว่นอยู่และเอาหน้าเอากระดาษเนี่ยปิดหน้า
ครับ อืม
อืม
แล้วฉีดใส่คนอื่นเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ใช่หยอกล้อนะครับ
ไม่ สำหรับเดียนะให้เดียวิเคราะห์นะเดียว่าเป็นการแสดงอาการป่วยของตัวเอง
อืม
ใช่ใช่
เดียว่าป่วยหนักเลยอะคือบางทีเนี่ยนับไปถามตอนนี้ก็อยากกลับไปถามประยุทธ์เหมือนกันนะว่าเฮ้ยจำได้แบบว่าว่าว่าเมื่อวันก่อนน่ะฉีดสเปรย์ใส่นักข่าวอะ
อ่า
อืม
บางทีอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัว
อืม
ต้องให้หมอทวีสินนะมาวิเคราะห์
อืม
เหรอฮะ
ว่าอาการแบบนี้เขาเรียกว่าชื่อโรคอะไร
ผมคิดว่าก็วันก่อนพี่แขกก็วิเคราะห์ไง
อ่า
อืม
ว่ามันเติบโตในวัฒนธรรมแบบนี้จนอยู่ในกมล
อืม
อ่า
สันดานไปแล้วเมื่อก่อนคง
อืม
อ่า
ถูกทำแบบนี้แล้วคิดว่าไม่เป็นไร
อ่า
อ่า
ที่โรงเรียนเตรียมทหารไอ้แบบใช่ไหมคะ
ใช่แล้วพอมาถึงวันนี้ก็ฉีดใส่คนอื่นบ้างแล้วเป็นไรไปนี่มันผู้ใหญ่ผู้น้อยใช่ไหม
อ่า อ่า
ไม่ใช่อาจารย์แต่มันหลายเรื่องเลยไงคือ
แต่มันทุเรศ
อ่า
ฉีดแล้วก็ตอนที่โยนเปลือกกล้วยแล้วก็ตอนนั้น
โยนกล้วยบ้าง
อ่า
เอายัดอะไรที่เอาให้เอาเข้าปากอ่ะคือ
อ๋อกรุงเทพไทยนะอ่า
มันมันมันเหมือนแบบคนที่ขาดความแบบมีสติสัมปชัญญะในการที่จะยับยั้งชั่งใจในการทำอะไรมันเหมือนคนทำไปไม่รู้ตัวเดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาเขาเรียกโรคอะไรอ่ะ
อืม หมอทวีสิน
แต่มันต้องเป็นโรคอ่ะ
อ่ะ
ครับ
เออ
นะเนี่ยนะดูฮะตัวเองเนี่ยป้องกันตัวเองเต็มที่นะครับและฉีดใส่คนอื่นแล้วไม่พอนะไม่ได้ฉีดแค่จังหวะนี้ออกไปมีคำถามเพิ่ม
คือใช่ฮะ อ่า อ่าอ่า อ๋อฉีดอีก
ฉีดต่ออีก
อืม
นะครับ
ฮะ
เลวร้ายที่สุดนะฮะผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณอนุทินก็ไปรอพบท่านนายก
ครับ
ค่ะ
และท่านนายกฉีดให้ฮะ
ครับ อ่าเพราะว่าท่านนายก
ฉีดใส่หน้าคุณอนุทิน
ฉีดใส่หน้า
เป็นการหยอกล้อ
นะเป็นการหยอกล้อเขาแสดง
อืมอืม
อืม
ความรัก
นี่คุณอนุทินยังอธิบายอีกนะว่าผู้สื่อข่าวต่างประเทศเขาก็ถามแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะครับคุณอนุทิน
นะ
อืม
บอกว่า ถ้าเราหมายถึงตัวนักข่าวเนี่ยไม่นำเสนอข่าวก็คงไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
คิดว่าเจตนาของนายกก็แค่เอ็นดูหยอกเล่นเท่านั้นเพราะเวลานายก ท่าทีแข็งก็
นี่แต่
เดี๋ยว
ไปว่าท่าน
แต่แต่คำแต่คำถามต่อไปแต่คำถามต่อไปอันนี้เห็นถึงความผมคิดว่าไม่ฟิตการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของคุณอนุทิน
เดี๋ยวนะข่าวนี้เพื่อนเล่นเหรอคะ อืม ค่ะ
ครับ
แล้วนะนักข่าวก็ถามต่อนะครับว่าต่างประเทศคิดว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสารอันตราย
ค่ะ อืม
ที่ไม่ควรนำมาฉีดใส่หน้ากัน
ค่ะ
คุณอนุทินหัวเราะพร้อมกล่าวว่านี่บ้านเรา
อ่า ไม่มีมาตรฐานสากลนะ
แอลกอฮอล์ต่างประเทศกับแอลกอฮอล์บ้านเรานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่า ในบ้านเราทำกันไปเถอะจะ
ทำไปเถอะใช
ทำได้
ตาบอดจะ
่
ทำได้
หาเหตุเรื่องของพวกคุณ
ใช่
อ่าไม่ต้องไปแคร์ต่างประเทศ
นี่คือเรื่องที่คุณจะต้องยอมรับคนมีอำนาจกับคนด้อยอำนาจเนี่ยมาปะทะสัง้สรรค์กันเพราะฉะนั้นถ้าผู้มีอำนาจจะหยอกล้อทำร้ายร่างกายหรือว่าจับคุณไปขังเล่นหรือว่าจะฉีดแอลกอฮอล์ใส่ตาคุณอะไรเงี้ยนะ
โอ อืม
อืม
ฮะ
โอ้
อืม
ทำได้เพราะนี่คือบ้านเรา
อาจารย์ อ่ะนี่ไงนักข่าวเขาถามแบบนี้นะฮะว่าบ้านเรานี่ถือว่าแอลกอฮอล์ไม่ใช่สารพิษหรือไม่คุณอนุทินบอกว่าถามแบบนี้เนี่ยถามเพื่ออะไรผม ไม่ตอบหรอกคำถามแบบนี้คนเรามันก็แหย่กันได้นี่เป็นแอลกอฮอล์สเปรย์เราฉีดแล้วก็ จับหน้าจับมือเพื่อให้เกิด ความสะอาดนะครับจะได้ไม่มีเชื้อโรคแต่ว่าไม่ถึงกับ
อ๋อ
พิษที่ทำให้เกิดอันตรายเกินไปและไม่
อ๋อ
อืม
ควรนำมาเป็นประเด็น
เดี๋ยวนะครับคุณอนุทินฮะคือเวลาเขาฉีดมือเนี่ยเขาลูบแป๊บหนึ่งแอลกอฮอล์มันระหายมัน
ฮะ ครับ
ค่ะ
ฮะ
ระหายระเหยไป
อืม
อ่า
ถูกไหมครับแต่อย่างไรก็ดีเราจะรู้ตัวนะว่าถ้ามือเราเพิ่งไปนี่แอลกอฮอล์เราก็จะไม่เอา
จะไม่เอาเขา
ไม่
มาเข้าใกล้
ตา
เข้าตา
ตา
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
คุณอนุทิน ช่วยทำให้ดูหน่อยฮะ
อ่า
ไอ้ที่พูดเนี่ย
อืม อืม
ว่ามัน acceptable เนี่ยช่วยทำให้ดูนิดหนึ่ง
อืม อืม
อ่า
นะครับฉีดปั๊บเอามาจับตาจับตาอยากเห็นเหมือนกัน
ค่ะแล้วก็
อ่า
นะฮะ
คุณอนุทินก็กล่าวค่ะว่าแต่เรื่องนี้ท่านก็ทราบแล้วท่านนี่คือตัวประยุทธ์นะคะว่าแล้วก็จากนี้ก็อย่าไปว่าแต่นายกรัฐมนตรีเลยตนก็ไม่กล้าเล่นกับสื่อแล้วแล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีซีเรียสอยู่บนความเครียดเจอกันก็ต้องระวังว่าวันนี้ทำอะไรผิดหรือเปล่าลงมาเจอสื่อจะใส่หน้ากากทันหรือเปล่าเป็นอย่างนี้ก็เหนื่อยถ้าไม่ใส่สูทมาจะโดนด่าอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ก็จริงมันหมายถึงว่ามัน
นายกฮะ โอ้โหนี่ไปกันใหญ่อะฮะ
มันก็มันก็เป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องคิด
ควรจะต้องทำ
อ่า
อยู่แล้ว
แต่
อ่า
ก่อนที่
ในทาง
อ่า
คุณจะเจอ
กลับกันนะคุณ
ฮะ
สื่อ
เดียผมขอประณามนักข่าวด้วย
ค่ะปล่อย
อ่า
นะฮะ
ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่
อืม
จนถึงวันนี้คุณยังไม่ไปแจ้งความ
สมาคมนักข่าวควรจะออก
อืม
ไม่ขยับอะไรทั้งสิ้น
มา ใช
อืม่
นะฮะทั้งๆที่เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่และคุณอย่า
ค่ะ
อืม
ลืมนักข่าวเนี่ยนะครับคุณไม่ได้มีหน้าที่ไปหยอกล้อมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนายกนะครับคุณ
ครับ
อืม
ครับ
มีหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนตาม
ค่ะ
อืม
คำถามที่ถูกต้อง
อืม
อืม
และคุณจะต้องถูกทรีตอย่างเป็นมนุษย์ด้วย
อืม
อืม
นะฮะไม่ใช่พอเข้าไปอยู่ก็หล่อหลอมไปอยู่ในวัฒนธรรมคุกเข่าท่านครับท่านขาต้องอ้อมต้องพูดเล่นพูดจริงอะไรต่างๆเพื่อให้ได้ข่าวออกมามันทุเรศแล้วแล้วทุกวันนี้ขอโทษสิ่งที่พวกคุณถามเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเท่าไหร่เลยนะครับ
อืม อืมอืม
อืม
อืม
ด้วยความเคารพคุณไปยอมให้เขากระทำกับคุณแบบนี้
คือเขามองคุณเป็นเชื้อโรคเลยนะเขาฉีดแอลกอฮอล์ใส่
อ่า
อืม
คุณอย่างนั้นน่ะ
dehumanize คุณขนาดนี้
ครับ
อืม
นะฮะสิทธิของตัวเองคุณยังปกป้องไม่ได้ผมก็
อืม
ไว้วางใจให้คุณทำหน้าที่เป็นสื่อมวลชน
อืม อืม
อืม
เพื่อปกป้องผลประโยชน์พวกผมก็ไม่ได้แล้วนะ
อืมค่ะค่ะ
ครับ
นะฮะ
นะฮะอ่า
อืม
คุณไปดูในต่างประเทศเขาไปเขาทำยังไงกัน
โอ้
อืม
ไม่มีหรอกนะครับไปขะไปขึงไว้แล้วก็ให้ไปนั่งกองกันอยู่ข้างล่างแล้วส่ง
ถ้าเจอแบบนี้นะ
อืม
คำถามขึ้นมาแล้วแกจะเลือกอ่านว่าแกอยากอ่านอันไหนอันไหนไม่พอใจแกก็มาทำท่าฮึดฮัดใส่เนี่ย
อ่า อ่า อ่า
อืม
เฮ้ยไม่มีใครเขาทำกันดูเตอร์เต้อาจจะทำอะ
ค่ะ
กักขระพอกันน่ะประเภทเดียวกันน่ะ
อาจารย์ก็ช่างเปรียบ
นะ
<laughs>
เออ
เปรียบกับคนอื่นไม่ได้เลยเหรอฮะ
มีมันมีใครเลวร้ายกว่านี้เหรอ
เอาไม่ได้นึกใครไม่ออกแล้ว
นึกได้คนนี้คนเดียว
ในประเทศนี้มีใคร
บอกว่า
เลยเลยอ่ะ
เลวร้ายกว่านี้เหรอ
ถ้าบอกว่าถ้าเกิดแบบมีมีการจัดลำดับโลกอะ
เออ
อะไรผู้นำประเทศที่กักขระที่สุดในโลก
นะ
อ่า
ให้ประเทศใด
เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
นะฮะ
ติดอันดับกับเขาเออ
ผีกัน เออนั่นจะไม่ลงจริงๆนะ
นะฮะอ่ะมาเรื่องการฉีดวัคซีนกันบ้างครับ
นะ ขนาดขนาดทรัมป์นี่กักขระแล้วนะท
นะ
เออ
รัมป์ก็อย่างมากก็ประณามนักข่าวนักข่าวฟ้องกลับนะครับ
อ่าใช่ ครับผม
ค่ะค่ะ
อืม
ถูกไหม
อ่า
เขาต้องปกป้องตัวเอง
เออ
ไม่ทำเขายังเขา
นะฮะ
นะแต่ไม่ถึงไม่ไม่ทำกันขนาดนี้
ยังเขายังเศรษฐีมีมารยาทอันนี้ไม่ใช่ลูก
อ่ะเรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับคือครม.เขาจะฉีดในวันที่ สิบสอง มีนาคมก็เป็นคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่าครม.เนี่ยจะต้องไปพบปะกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะ
จริงเหรอ
จริงๆๆเขาบอกว่าเนี่ยเจอคนเยอะก็เลยต้องไปฉีดทั้งครม.
อ๋อเจอคนเยอะกับพบปะประชาชนไม่เหมือนกันนะฮะนายทุนมาคุยกับลงไป
อ่า
โอ้โห
ในพื้นที่ไปฟังปัญหาประชาชนคนละเรื่องนะฮะ
เอาคนละเรื่องกันนะฮะ
อ่าท่านอย่ามาปะปนกันนะ
เอาเอาใช้คำว่าเป็นการพบปะคนเยอะแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องป้องกันนะครับ
ประมาณนั้น
ค่ะ
แต่ว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเขาจะยังไม่ฉีดนะยังไม่ฉีดวัคซีนก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยมีอายุมากแล้วต้องรอคำแนะนำจากแพทย์ก่อนเท่านั้นว่าควรจะฉีดหรือไม่
จ้า
เดี๋ยว
ยังไง
ก็เหมือนประยุทธ์ใช่ไหม
แล้วเมื่อถามว่าจะฉีดเมื่อไหร่พลเอกประวิตรถามว่า ผมต้องบอกคุณด้วยหรือถ้าผมช็อกตายแล้วจะทำยังไงนะฮะแต่ผมพร้อมตลอดถ้าหมอให้ฉีดเพราะผมแก่แล้วไม่ใช่เด็กๆนะ
อ๋อ
อ่า
ช็อกตายแล้วทำไงก็จัดงานศพนะครับ <laughs> ถามขึ้นมาได้
ก็มีอย่างหนึ่งหรือว่าประวิตรเป็นโควิดแล้วแล้วเราไม่รู้มันเลยมีภูมิต้านทานขึ้นมา
เอ
อ๋อไม่แต่
อ
เลยแบบยังไม่ยอมฉีดอ่ะ
ว่าในในวงการแพทย์เนี่ยเขาเขาวิจารณ์ประเด็นนี้นะที่บอกว่าถ้าช็อกตายจะทำยังไงอันนี้เป็นการ ไม่มั่นใจถึงประสิทธิภาพของวัคซีนเลยนะอาจารย์นะ
เออ
ค่ะ
เขาคือวิจารณ์กันแบบนี้เลยว่าจริงๆแล้วไม่ควรที่จะพูดประเด็นนี้ว่ามันจะมีผล
ค่ะ อ่าค่ะแล้วตัวเองคืออยู่ในฐานะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นผู้บริหารประเทศด้วยไงเป็นคนที่จะเป็นคนแบบอนุมัติว่าจะให้เอาวัคซีนตัวไหนเข้ามา
ข้างเคียงยังไงอะไรยังไงเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ใช่ ใช่ ครับ คือควรจบแค่บอกว่ารอคำแนะนำจากแพทย์แค่นี้พอ
ค่ะค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปบอกต่อว่าฉีดแล้วจะเป็นยังไงต่อไป
มันก็ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้ประชาชนที่จะรับวัคซีนด้วยนะ
คือขนาดรองนายกเองยังบอกว่าเดี๋ยวจะช็อกตายจะเป็นยังไงอ่ะ
ขนาดตัวเออรองนายกยังพูดอย่างนี้เลย
ใช่ไหม
เออก็ดีสิคะ
โอ้
นะ
โทษ
สำหรับกำหนดการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์นะครับก็จะเข้ารับการฉีดวัคซีนของ แอสตราเซเนกา ที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับ ในเวลา เก้านาฬิกาห้านาทีแล้วก็จะรับฟังคำชี้แจงต่อจากนั้นก็ตามกระบวนการนะครับ ลงนามอนุญาตให้วัคซีนต่อเจ้าหน้าที่เข้ารับวัคซีน
อ่า มีพิธี มีพิธี นะฮะจนถึงวันนี้ผมยังไม่เห็นประชาชนตามได้เข้าไปรับเลยผม
อ่า
ใช
ครับ
ไม่เห็นภาพนั้น่สักภาพเลยนะ
ใช
อืม่ฮะเออจริงๆนะมันควรมีภาพ
ก็สุดท้าย
ก็มันบัดซบไงมันเป็นซะแบบเนี้ย
ประชาชน คือฉีดอะมันมีนะมันมีตัวเลขบอกแต่ละวันเลยนะครับว่าฉีดได้เท่าไหร่ยังไงแต่ว่าภาพภาพประชาชนที่ฉีดเนี่ยเราเราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย
คือเดี๋ยวว่าก็ทำหลักเกณฑ์มาเลยพูดถึงเนี่ยอะไรนะผู้บริหารประเทศและพวกคณะนายกและคณะรัฐมนตรีเนี่ย
อ่า
คือกรุณาชุดที่หนึ่งในการที่ได้รับวัคซีนนะไม่ใช่พวกที่หน่วยงานนะที่เป็นพวกหมอพยาบาลอะไรพวกนี้ไม่ใช่
อืม ครับ
นะ
อืม
เออ
ครับ
นะฮะ
ก็จริงๆแล้วยังมีผู้ที่มีอายุมากอีกหลายคนนะครับแล้วก็ติดภารกิจอย่างเช่นพลเอกประวิตรก็ติดภารกิจ
ค่ะ
คุณประภัสโพธโพธสุทนนะครับคุณหญิงกัลยาโสพลพานิช คุณวิษณุเครืองามอันนี้ก็ ยังไม่ฉีดนะครับเนื่องจากมี
เฮ้ยแต่สำหรับ
คุณดอนด้วยไหมคุณดอน
โรคประจำตัว
แต่คนดอนยอมฉีดเว้ยเฮ้ยผมรอเลย
คุณดอนคุณดอนของอาจารย์ไปไหน
ไม่เป็นอะไรหรอกนะฮะ
รอติดตามผลข้างเคียงว่าเป็นยังไง
มีคุณจุรินทร์นะครับ
ครับ
ค่ะ
พลเอกอนุพงศ์คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์คุณสมศักดิ์เทพสุทินคุณอนุชานาคาใสอะไรต่างๆเหล่านี้
อันนี้ก็จะรับวัคซีน ครับ อืม
ก็คือส่วนมากจะเป็นคนที่อายุต่ำกว่าหกสิบปีถูกไหมคะ
ก็ได้รับ
ครับ
ดอนเกินแล้ว
ใช่นะคุณดอนก็เลยยังไม่ฉีดไงก็จะเป็นพวกกระทั่งจุลินพวกอะไรอย่างงี้ที่จะฉีดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ฮะ
นะฮะ
อ่า
ครับ
ครับ
อืม
อ่ะโอเคหมดเวลาแล้วครับ
หวังว่าไม่ใช่ขวดที่เขาเอาออกมาแล้วมายื่นนะ
ไม่ไม่ไม่
เขาบอกว่าขวดนั้นเป็น
อีกคนนึง
mock up ใช่ป่ะ
เป็น mock up
ผม
หนูไม่
เฉยๆ
ไม่เชื่อ
เชื่อ <laughs> มันคือบ้าน
นะ
ชื่ออะไรได้บ้าง
นะ
อ่ะหมดเวลาเรากินครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ